หนูอยากรู้ว่าพี่เดชมีภาพที่สวยที่สุดในชีวิตไหมคะ แล้วมีวิธีเก็บภาพเหล่านั้นอะไว้ในความทรงจำยังไง แล้วก็ทุกวันนี้ภาพนั้นมันยังอยู่ไหมในความทรงจำเรา
มันก็ยังอยู่ฮะ แต่จะบอกว่าภาพไหนสวยที่สุดในชีวิตน่ะ มันพูดยากนะ หมายความว่าเวลาเราเจอมันนะเราจะไม่ค่อยรู้ เรารู้สึกดีกับมันแหละแต่เราไม่รู้หรอกมันจะเป็นภาพที่สวยที่สุดหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
อืม
จริงๆมันมันจะค่อยๆรับรู้ไอ้ความรู้สึกนั้นได้เวลาที่มันผ่านไปแล้วอะ แล้วเวลาที่เรามองย้อนกลับไปอะ มันจะมีภาพหนึ่งที่มักจะ pop up ขึ้นมา เด้งขึ้นมา เราคิดว่านั่นอะคือ
อืม
คือภาพที่สวยที่สุด แต่ว่ามันเปลี่ยนได้ไง
อืม
หมายความว่าเมื่อเวลาผ่านไปอีกมันอาจจะมีภาพใหม่ๆ หรือว่าชีวิตหรือความทรงจำมันจะคัดสรร
อืม
ภาพที่ดีที่สุดออกมาอะไรอย่างเงี้ย